เปิดตัว Valorpass ซีซั่นถัดไป มาดูในส่วนตัวแรกกันนั่นก็คือพี่เพนของเรานี่เลยค่ะถ้าเปิดตัวเป็นไงชุดเปลี่ยนใหม่นะคะแต่ว่าถ้าเปิดตัวก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยก็จะออกไปทางแนวจีนๆนะคะ HOK มาในส่วนของการโจมตีปกตินะคะแทบจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะเป็นกระจิตลิดเม็ดเดียวๆนะคะเม็ดน้อยๆแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่และต่อมาที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือ skill ที่1ค่ะฉันรู้สึกว่าร่างวิญญาณ skin นี้มันจะสีจางๆนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเพิ่มความโกงขึ้นไปอีกก็ได้ค่ะทุกคนดูดิแม่มันสีจางๆไปเลยนะมันอาจจะมาจากด้านหลังแล้วก็ผีหลอกใส่เราประมาณนี้นะคะก็ต้องระวังกันด้วยเด้อมาดูในส่วน skill 2นะคะหญิงว่า skill นี้สวยมากชัดเจนแถมมีอีกาสีดำๆพุ่งออกมาด้วยคือแบบฉันว่า Valorpass ซีซั่นนี้นะมันน่าซื้อมากเลยแกถัดมามาดูในส่วนของ ulti skill ที่3นะคะให้สังเกตพื้นดีๆฉันรู้สึกว่ามันจางมากตอนที่แบบเล็งมานะคะมันจะมาสีชัดเจนตอนที่มันพุ่งมาเสร็จแกดูนี่สิ ทำให้ skin นี้นะคะโกงขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นร่างผีวิญญาณหรือว่า skill ที่3ที่เป็นพุ่งไปนะคะเนี่ยทุกคนดูนะมันจะเป็นสีจางๆหลังจากที่พุ่งเสร็จมันถึงจะเข้มขึ้นโอเคเอฟเฟกต์เพลงก็จะมีประมาณนี้ค่ะมาดูในส่วนของเทลแอนนัทกันนะคะก็มาในตรีม
The universe unfolds around me.
เดียวกันนะคะเพราะว่ามาใน Valorpass เหมือนกันนะคะก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยแต่ฉันรู้สึกว่ากระโปรงหล่อนจะสั้นไปหรือเปล่าแม่ในส่วนเอฟเฟกต์สกินการโจมตีปกติก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ skill ที่1จะเป็นวงอย่างชัดเจนนะแกแล้วก็จะมีอีกาบินล้อมรอบด้วยมันใช่ตัวอีกาไปตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมาดูในส่วน skill ที่2นะคะก็จะเป็นลักษณะสีจางๆแบบนี้เลยค่ะหัวลูกศร3หัวบินออกไปมาดูในส่วน ultimate นะคะเรียกได้ว่าจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะในส่วนของ ulti ของเทลก็น่าจะสวยสุดแล้วค่ะก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยยิงหัวลูกศรออกไปลูกใหญ่มากซึ่งส่วนตัวละชอบนะ Valorpass ซีซั่นนี้แล้วทุกคนล่ะชอบกันมาหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ